ช่องนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการฝึกวาดลายไทยนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกลายกระจังปฏิญาณกับกระหนกสามตัวนะครับเฉียง จากกึ่งกลาง ได้ลักษณะจั่วสามเหลี่ยมนะครับ ขมวดเข้ามาอย่างนี้นะ จากตรงนี้นะประมาณเส้นนี้นะครับ ยอดแหลม ค่อยขยายออกมา กลายเป็นขาตรงนี้ กลายเป็นโครงสร้างอะไรครับ ตัวเหงานั่นเองนะ และค่อยๆแยกออก แยกกว้างออกเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนบากตรงนี้เขาเรียกว่าบากออก บากออกเป็นยังไงตัว เอส เข้ามา และออกไปอย่างนี้ครับ เราเรียกว่าบากออกนั่นเองนะ นี่ครับ เส้นคู่หลังของขา ขมวด เห็นไหมครับ เส้นขมวดครับ ก็จะได้ตัวเหงาตัวที่สามตำแหน่งนี้เรียกว่าตัวยอดนะครับ ตรงนี้บากได้กี่ครั้ง ครั้งสองครั้งก็ได้ ครั้งหนึ่งเอาลองสองครั้ง หนึ่ง นี้สอง ขมวดเข้ามาครับ เส้นตรงนี้ต่อเนื่องลงมา เส้นต้องมีที่มาที่ไปนะครับ เห็นไหม จะเก็บรายละเอียดด้วยการใส่เส้นแรก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่เส้นแรให้ดูนะ เอาล่ะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือว่ารายละเอียดของลายนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนประยุกต์ไม่ตายตัวนะครับ ทั้งโครงสร้างและก็รายละเอียดของลายนะครับ แล้วแต่ความพึงพอใจความคิดสร้างสรรค์การออกแบบนะครับ ลองทดลองฝึกกันเลยครับ